ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะสู่หม่องสู่บอน มื้อนี้สิมาพาพี่น้องส้มคลิป ฉีดยาพ่นยาบักพริกพี่น้อง เพิ่นพ่นมื้อนี้บ่ได้พ่นเคมีพี่น้องมาพ่นไร้สาร ฉีดยาก็เริ่มยากแล้วพี่น้องบาดนี้ ใส่ไร้สารมื้อนี้ฉีดไร้สารกับ อัน ไข่พี่น้องบำรุงหน่วยบำรุงดอกมัน ไข่แล้วก็กาแฟพี่น้อง มาผสมกัน ฉีดบำรุงดอก บำรุงหน่วยเพิ่นนำพี่น้อง สูตรบำรุงดอกบำรุงหน่วยมีสิมีไข่มีกาแฟพี่น้อง แล้วก็มีนมจืด สิเฮ็ดให้หน่วยงามพี่น้อง สิเฮ็ดให้หน่วยงาม ติดหมากติดดอกดี
เออนี่จริงเลย งานต้องไปไปบ่ได้
แล้วก็ผงชูรสพี่น้องมีไข่มีกาแฟย่างไว้โพด หลายแต่หม่องบ่ถืก ฉีดยาย่างไว้โพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สิพ่นอยู่เรื่อยๆอยู่พี่น้องเป็นหลอบเป็นหลอบ ลองจากเคมี สิเฮ็ดให้หน่วยงามแล้วก็ติดหมากติดดอกดีอยู่พี่น้องม่วนไข่ม่วนกาแฟ <coughs> พริกนี่พี่น้อง เริ่ม ติดหมากติดดอกขนาดเลย เริ่มเป็นหมากเป็นดอกหลายขนาดพี่น้องบำรุงแล้วก็ให้หน่วยเพิ่นงามพี่น้องม่วน กาแฟม่วนไข่นี่ติดหมากติดดอก หน่วยเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ หมากหน่อยสะเนื่อนเลย นี่ก็ว่าแม่นสิซ้ำอยู่มือนี่พี่น้องนี่ ใส่แท่นเปิดตาดอกแถวนี้ ล่มแห้งพี่น้องมื้อนั้น ล่มติละพี่น้องนี่ มันล่มแห้ง ไข่อยู่ขึงเสือกท่าน <coughs> นี่ครึ่งเสือกท่านกับไข่เนย่ำมือเสาพี่น้องวันที่ มื้อนี้วันที่อันหกพี่น้อง ดอกงามขนาดเป็นขาวๆอยู่ มาเบิ่งย่ำมือเสา <coughs> สีดพ่นหมากเพิ่นสิงามหมากเพิ่น สิเหลื่อมดียายืดก็บ่ได้ใส่พี่น้องปีนี้ บ่ได้ใส่จักปียายืดยาหยังก็บ่ได้ใส่พี่น้อง
บ่หลายมื้อนี่
หญ้ากระปงหลายพี่น้อง บำรุงมันไปเรื่อยๆพี่น้องจุดตะกบก็ว่ามีผลต่อหมากต่อดอกก็เลยบ่อยากสีดอันนี้ปานใดพี่น้องเบิ่งมันเป็นหมาก ติดหมากติดดอกดีอยู่พี่น้อง ใส่ตั้งแต่ม่วนนี่สีดพี่น้องไหลสารก็ดี เคมีก็บ่หลายโต อยู่ได้พี่น้องชาวสวนบ่ได้ลงทุนหลาย ก็ขอใจซอยพี่น้องชาวสวนพริกทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ